สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน เราขอนำเสนอสาธิตวิธีการปลูกพันธุ์ไม้ชนิดหัวพันธุ์ โดยผลิตภัณฑ์ของเราจะประกอบไปด้วย ถาดรองกระถาง หัวพันธุ์ไม้ ดิน คู่มือวิธีการปลูกพันธุ์ไม้ และแผ่นป้ายสำหรับปักชื่อพันธุ์ไม้ อุปกรณ์ที่ต้องนำมาเพิ่มเติมมีดังนี้ หนึ่ง บัวรดน้ำ สอง กรรไกร สาม กระดาษรีไซเคิลสำหรับรองก้นกระถาง ต่อไปเป็นขั้นตอนการปลูกพันธุ์ไม้ที่นำเสนอได้แก่ ต้นว่านมหาลาภ หนึ่ง นำกระดาษที่เตรียมไว้รองก้นกระถางเพื่อป้องกันดินไหล สอง เทดินออกจากถุงใส่ในกระถางประมาณ สามในสี่ส่วน สาม แกะหัวพันธุ์มหาลาภออกจากถุงบรรจุ แล้วจึงวางหัวพันธุ์มหาลาภตรงกึ่งกลางกระถาง โดยให้หัวโผล่เล็กน้อย สี่ เทดินปลูกส่วนที่เหลือลงรอบหัวพันธุ์จนเต็มกระถาง และขั้นตอนสุดท้าย รดน้ำให้ชุ่ม ครั้งแรกในการรดน้ำควรค่อยๆรดน้ำเพื่อกันดินไหลล้นกระถาง และสุดท้ายนี้เป็นการนำเสนอภาพลำดับการเจริญเติบโตของต้นว่านมหาลาภค่ะ เชิญรับชมได้ค่ะ